ครับวันนี้อยู่กับบ่าวจิมคือเก่าครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวจิมเห็นแล้ว อยากพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะ นี่พืชเสริมเนาะเออ ท่านผู้ชม พืชเสริมปลูกกับแปลง ยางพาราครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ มันคือหมักสับปะรดเนาะ เออ เดี๋ยวบ่าวจิมสิลองปลูกคือเพิ่น อู้ยปีนี้เพิ่นได้ผลผลิตหลายนี่คือต้นที่มันเพิ่นเอาไปแล้วครับ มันสิเหลือจังซี่เจ้า เออ บ่าวจิมก็เลย สิเอาไปปลูกครับท่านผู้ชมนี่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  เพิ่นปลูกไว้เนาะนี่นี่ นี่นี่บักสับปะรดนี่ บ่าวจิมมาเอาแนวมันเออ นี่แล้วก็มาเบิ่งสวนพร้อมเพิ่นเพิ่นให้มาเปิดยางครับโอ้เนาะ ยางก็ได้ มันก็ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ แต่ก็เบิ่งก่อนพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะท่านผู้ชม เออว่าสิเป็นจั่งใดเป็นอะไรเป็นจั่งใดเนาะ เออตอนนี้มาเก็บ มาเก็บนี่ ตัวที่เพิ่นทิ่มนะท่านผู้ชม เอาไปปลูกเนาะ อันนี้สบายนี่อันนี้เพิ่นทิ่มเด้นี่นะเพิ่นกินจังซี่แล้วมันตั้งขึ้นมาเองท่านผู้ชม มหัศจรรย์ <laughs> มหัศจรรย์อีหลีเนาะท่านผู้ชม นี่เลยพามาเก็บเนาะแล้วก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำว่านี่สามารถปลูกเป็นพืชเสริมเนาะ คือบักนัดนี่ บ่าวจิมสิปลูกตามร่องจังซี่ ลองเบิ่งเนาะเฮาหว่านปุ๋ยไปเนาะมันยังบ่เสียเปล่า เออว่าสิเป็นจังไดเนาะเอ้า มานี่ก็มาเก็บยังยังหลายอยู่นี่ อยู่พี่ ได้มาแล้วครับท่านผู้ชมเต็มรถเลยมาที่นี่ เออ ได้เบี้ย ของ บักสับปะรดมาแล้วครับท่านผู้ชม มองที่ปลูกก็คือนี่ครับท่านผู้ชม นี่ มองนี่ครับท่านผู้ชม นี่ที่ทำการปลูก ปลูกนี่ในระยะเท่าไหร่เจเม็ดบ่ บ่ฮอดดอกเนาะ เออเออ เออนี่ ท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพรีเซนเตอร์ที่ปลูกจังไดเนาะท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เป็นอะไรปลูกเรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ถ้าชมผลงานกันเนาะ เออสิเป็นคือของเพื่อนบ่ นี่ วิธีปลูกก็ง่ายๆครับ นี่แค่จุจุใช้ดิน เดี๋ยวพอใส่ปุ๋ยยางเนาะเราก็จะมาหว่าน ปุ๋ยแล้วมันก็จะได้กินไปนำกันเนาะเออ อ่าหวังว่าคลิปนี้นะฮะ จะมีประโยชน์ให้กับพ่อแม่น้องไม่มากก็น้อยเนาะ ลองเฮ็ดกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวได้ผลอย่างไรกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเนาะตอนได้กินหมากแล้วเดี๋ยวจะส่งออนไลน์ไปให้ <laughs> เอ้ามื้อนี้สวัสดีสบายดีแต่ละเลย